สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง DDCH นะครับแล้วนี่ผมก็จะมาอัดเกม Mall Tycoon เป็น EP ที่ 2 แล้ว เย่ตอนนี้ก็นี่จาก part ที่แล้วที่ผมซื้อไปถึง part 2เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันเลยตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เงินก็เริ่มเยอะขึ้นเหมือนกัน มีเสียงทุกคนต้อง ขึ้นละ เดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้ต่อเลย อันนี้ซื้อไฟ ซื้อ อันนี้ซื้อลิฟต์นี่ตอนนี้เราไม่มีลิฟต์ area โอ้โห อันนี้ซื้อเยอะเลย ไม่แล้วก็มาซื้อพวกนี้ต่อ อันนี้ซื้อรั้ว ซื้อต้นไม้ ซื้อที่นั่ง แล้วก็ซื้ออันนี้ ซื้อ area ซื้อต้นไม้ ซื้อนู่น ซื้อนี่ ซื้อถังขยะ ซื้อต้นไม้ ซื้อที่นั่ง ซื้อถังขยะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเลือกร้านใหม่เลยดีกว่า เขาบอกว่าต้องการร้านเสื้อมากกว่านี้งั้นเราเอาร้านนี้ ซื้อนี้ร้านหมวก ก็มีหุ่นด้วย แล้วก็เข้ามาเช็คเอาท์แล้วก็เสร็จแล้วร้านนี้ Epic Hats ร้าน Epic Hats โอเค เดี๋ยวเราหนาเรื่องมีลูกค้าดีกว่า เลือกร้านใหม่เขาต้องการ Clothing และ General Store แล้วก็ร้านนี้ แหมมา ร้านอะไรไม่รู้อะแล้วร้านผ้าอ๋อ ร้านกางเกง กางเกงเยอะเลย ซื้อมีเสื้อด้วย แล้วก็เอาเสร็จแล้ว ซัฟ ร้านอ่านว่าอะไรไม่รู้ แล้วซื้อร้านใหม่ 10,000เขาต้องการร้านอาหารและ General Store เอาพิซซ่าร้านพิซซ่ามา ซื้อเช็คเอาท์ซื้อโอเว่นอ๋อที่อบ แล้วก็ซื้อเตา ซื้อถ่าน ซื้อโต๊ะ ซื้อเก้าอี้เสร็จแล้วร้านพิซซ่า เรามาดูตรงนี้ดีกว่า เลือกร้านใหม่ ต้องการ general เฮ้ย epic เลือกอันนี้เลย ถ้าอันนี้ epic อะมา โอ้โห ที่มัน epic ก็เพราะว่าทุกอย่างมันหาเงินได้ อันไหนที่มันแบบ มันได้เงินก็คือมันจะเป็นสีส้มหมดเลย โอ้โห เสร็จหมดแล้วร้านหนังสือมีประตูด้วย โอเค เลือกตรงนี้ก่อน ต้องการ เลือกร้านอะไรก็ได้ โอเค งั้นเราเลือกร้านวิดีโอแล้วกันนะ เดี๋ยวเราก็ซื้อ วิดีโอเกม พวกแนวก่อนพวกแนวอะไรพวกนี้มีเยอะ action ก็มีเสร็จแล้ว ซื้อ area แล้วก็ซื้ออันนี้ซื้อรั้วก่อน ซื้อรั้วอย่างแรกป้องกันลูกค้าตกตาย ถ้าตกตายผมก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะผมเป็นร้านนี่ก็คือห้าง เดี๋ยวเราเสร็จแล้วซื้อต้นไม้แล้วก็ซื้อต้นไม้ตรงนู้น เรียบร้อยเหลือร้านใหม่ตรงนี้ ชึบมา เขาต้องการ general หรือ beauty จากนั้นเราก็เอาดูขึ้น ซื้อร้านเดิมเอ้ยร้านเดิมอีก เสร็จแล้ว Cool Cut ข้างล่างก็มี แล้วก็ Cool Cut อันนี้ก็ Cool Cut ไม่เป็นไรซื้อ set buy set price 20,000 ปลดล็อกเรียบร้อยนี่อะไรอ่ะ ซื้อพรมซื้อเดี๋ยว อะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยว นี้ ป๊อปคอร์นซื้อต้นไม้ อะไรอ่ะร้านอาหารไม่น่าใช่เฮ้ยมีบันไดขึ้นข้างบนด้วย นะ ซื้อก่อนซื้อก่อน เฮ้ยมีป๊อปคอร์นน่าจะโรงหนังแน่เลย buy theater เออจริงด้วยว่าแล้วโอ้โหซื้อยับ ซื้อที่นั่ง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 แล้วก็ซื้อจอ มีกล้องมีกล้องฉาย ถ้ามีอย่างนี้จริงๆก็ดีนะ อะไรแล้วก็ซื้อฝั่งนี้ ซื้อ แล้วก็ซื้อตรงนี้ซื้อต้นไม้ด้วย ทุกที่ต้องมีต้นไม้ซื้อที่นั่ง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 แล้วก็ซื้อ สกรีนซื้อจอ เสร็จแล้วแล้วก็ซื้อโปรเจคเตอร์ เสร็จเรียบร้อยสำหรับชั้นนี้ ชั้น2เสร็จแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวอะไร ซื้อ escalator โอลิฟต์ โอเค เสร็จแล้วงั้นเราก็มาซื้อตรงนี้อีก นั่นก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะ หนึ่งชั้นก็หนึ่ง part หนึ่งชั้นต่อหนึ่ง part นะครับ นะ ก็ประมาณนี้ครับถ้า ก็ประมาณนี้นะครับก็หนึ่งชั้นต่อหนึ่ง part นะเดี๋ยว part หน้า part 3จะมาต่อชั้น3ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย